สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมโจภาสกร พาท่านผู้ชมมาที่งาน ทอดผ้าป่าสามัคคีณโรงเรียนลิ้นฟ้าพิทยาคมตำบลลิ้นฟ้าอำเภอยางชุมน้อย จังหวัดศรีสะเกษนะครับ และวันนี้ผมเก็บภาพบรรยากาศของงานมาฝากครับ
มาในงานนะครับเรียนเชิญนะครับโต๊ะจีนยังว่างอยู่นะครับเรียนเชิญท่านมานั่งที่โต๊ะจีนได้เลยนะครับเพราะวันนี้วันนี้เรากินฟรีนะครับเราสามารถนั่งเลยถ้าโต๊ะเต็มก็มีเก้าอี้ตรงไหนว่างก็ขอแทรกนั่งได้เลยนะครับ
ด้านที่มีแสงไฟรู้สึกเงินมาร่วมกับกองทุนผ้าป่าของเรานะคะ สองหมื่นห้าพัน บาทค่ะ
เอา ห้องนะครับ
ตอนนี้ยอดเงินของเราน่าจะทะลุ หกแสนแล้วเนาะ
หกแสนแล้วนะครับโอ้โหวันนี้
น่าจะนะ
เรียวไทม์รายงานผลมาแล้วนะครับ
หาคืนถิ่นนะครับ แต่กล่าวย้อนอดีตที่ตอนผมเด็ก
ท่านทั้งหลาย ที่เฝ้ามองดูอยู่ นะครับ ก็ต้องขอบพระคุณ ที่ให้ ขอบคุณท่านผู้อำนวยการ นะครับขอบคุณท่าน นายกองค์การมหาส่วนตำบล นะครับขอบคุณท่านผู้นำทั้งหลาย ขอบคุณท่าน โดยเฉพาะลิ้นฟ้าพิทยา หนึ่งสองสาม
ลงไปทางใต้ลงไปไทยไปขายมีขอให้ขายดีๆขอให้รู้ลาบไหลโดยลำลังประสงค์ ให้คนซาโป้งโป้งว่าบ้านใหญ่ดินฟ้าคำนี้แล้ว ฟ้ากันทำท่านสร้างทำหมุนผ่าฟ้าเอามาทอดให้ลูกหลาพ่อได้สื่อจะเครื่องเรียน ส่วนอาจารย์นี่บ่มีวันเปลี่ยนส่วนแต่มีผลงานเลอพี่น้อง แต่ละปีส่งลงไปเหนือใต้ส่งไปทั่วไทย แต่บ่ทีก็ได้ขาดศิริราชก็ได้ไปพร้อมพร้อมกัน มา พาขวัญไม้จันเพลิดเพลิน ขวัญ มา ก็ ลง เกเจ้าหอมลอยลม พัดเมื่อชวนชมเก็บเอาไว้ บูชา
ขึ้นไปนะครับ
ตำรวจทหารอสหลวงพ่อสยามเล่นกีฬาฆ่าคนจนแทบทุกอย่างสนามสงครามผิดกับสนามโลกี เลือกที่ตายสมชาติชายเชื้อชาติชาญขุนเขาและลำธารดังสุสานโลกี ลูกผู้ชายตายไม่เคยเลือกที่ฝากจูบนี้ถึงหลุมศพนักรบนิรนาม หากแฟนควรดวงมันดังเส้นได้ฉากสุดท้ายตายอย่างนิรนาม สนามชายแดนสุดแสนกันดารตำรวจทหารอสหลวงพ่อสยามเล่นกีฬาฆ่าคนจนแทบทุกอย่างสนามสงครามผิดกับสนามโลกี เลือกที่ตายสมชาติชายเชื้อชาติชาญขุนเขาและลำธารดังสุสานโลกี ลูกผู้ชายตายไม่เคยเลือกที่ฝากจูบนี้ถึงหลุมศพนักรบนิรนาม
อีกสักหนึ่งบทเพลงครับผมหนึ่งเก้าหนึ่ง อภัยวันนี้ที่ผมโทรมารบกวน จดจำไว้ ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน มีเรา จะมีได้ ร่วมทางไม่มีไว้ไม่มีไว้วัน คือเพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป วันนี้ จะมีเรา เราและนาย จำไว้ ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน
เป็นยังไงบ้างเลยครับท่านผู้ชมครับ ความสามัคคีความมีน้ำใจของชาวบ้านลิ้นฟ้า ที่หลั่งไหลมาร่วมงานในครั้งนี้ เห็นแล้วซาบซึ้งไหมครับ เอาเป็นว่า โอกาสหน้ามีโอกาสเราคงได้เจอกันอีก และคงมีกิจกรรมสนุกๆให้พวกเราได้ทำร่วมกันอีกนะครับ วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ